สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะคะสำหรับแพรวพราวแสงทองน้องนาริตะหลับไปแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็ยังทำงานอยู่เนาะอันนี้อาบน้ำแล้วนะสดมากๆเลยนะคะ ก็มาอยู่หลังบ้านตอนนี้เพิ่นกำลังกางเวทีอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างพี่น้องก็รอติดตามรับชมรับฟังบุ้ย ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอืม พี่น้องก็รอติดตามไลฟ์สดนาริตะไลฟ์ครั้งที่ยี่สิบสี่นะคะพี่น้อง กะทะเบิงว่าความอลังการสิจังใดการแสดงเฮาสิแบบใดพร้อมรับเชิญพิเศษรอบนี้คือพี่บัวพันธ์ทางโสและก็พี่ศรีจันทร์วีศรีนะคะกับต้นฉบับแบบหมอลำเจ้าแม่หมอลำซิ่งมาเองเลยเมื่อนี้รอบนี้จะมาปะทะกันแพรวพราวพี่บัวพันธ์แล้วก็จะมีการร้องอ่าร้อง featuring กันด้วยนะคะกับพี่บัวพันธ์ทางโสแล้วก็อ้ายศรีจันทร์วีศรีนะคะบอกเลยว่าเป็นแนวหน้าของหมอลำซิ่งที่แบบดังทั่วประเทศไปออกงานต่างๆประเทศคือแบบว่า ช่วงที่เพิ่นแบบดังๆอะค่ะนะพี่น้องแบบบอกเลยว่าไม่มีวันหยุดนะคะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ การ นี่ มิดอิมซิมนะพี่น้อง อืม ก็จะตรงนี้ช่วงหัวค่ำก็สิเป็นทีมงานแดนเซอร์ซ้อมนะคะซ้อมและ มืออื่นนี่ก็จะเป็นนักดนตรีเพิ่นมาซ้อมนักดนตรีก็จะรวมตัวซ้อมตอนนี้แพรวพราวกำลังจะลั่นสคริปต์เรียงสคริปต์ให้เพิ่นอยู่ว่าเราจะ เริ่มต้นจากการซ้อมอะไรกันก่อนพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าเขาก็มีโชว์กันทุกรอบนะคะ นี่รถเครื่องเสียงอีกหนึ่งคันนะคะ อุปกรณ์หลายพี่น้องทั้งเวทีเครื่องเสียงเอียงต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวจะไปจอบดูว่าพวกนี้ทำอะไรกันนะคะ
ใส่อัน อันดอกไม้แดงบ่
วิเฮ็ดหยังกันเนี่ย
จ้ากินหมูกระทะจ้า
นี่ลุยเดี๋ยวขอผัวบ่เนี่ย
สวัสดีค่ะไม่ได้ขอจ้า
เอาไม่ใช่ที่ล่ะ
แม่ว่าสุดเตอร์สุดนี่สวย
ใส่
เออขนาดอันกำลังเบิ่งสูตรหาสูตรเตยอยู่เด้
อีกแล้วบ่ลุย
เอาเธอใส่จากงามแห้งเด้อ
พี่เอาคือ คือพอสั่งมาใหม่แม่เวทีใหม่เด้ออุ้ยเออเออเออ
นี่ นี่สุดหนึ่ง
สั่งให้ฉันแม่สั่งให้ฉันแม่อ่าถ่ายวิดีโอนะคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะป้าดอาจารย์สายันซ่ามาคุ้มเชิงอีกเลยพี่น้อง
บอก
ผมชื่อเด็กชายชยันน่ารัก
สายันน่ารักนะคะ
ตอนนี้ เรากำลังก่อสร้างเอาก่อสร้างนะครับเวทีนะครับ
อ่า
เพื่อความอลังการในการไลฟ์สด อี พี ที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่แล้วอู้ยี่สิบสี่แล้วโอ้ย
แมน
ดงเศร้า ตอนนี้มีคานไฟครับตรง อ่าตอนนี้ทัดนะครับจะมีทั้งหมดสามนะครับ
อืม โอ้ถัดมีสามเอาค่ะเด้อไฟนั่น
สามอาจารย์สันสามครับสาม
คนมาเบิดโลอันโกดังเด้อไฟนั่นน่ะสาดให้มันสูงเหมือนใหม่กันน่ะคนนี่
ครับผม ผมผมผมกดดังเลยมีสนิทนะ
โอ้ <laughs> อย่ามาตัวเด้อเขาจะไปป่นเอาอยู่ แม่นบ่ไอ้สัน
อาจารย์สัน คนมาเต็มมือเขาบอกเลยครับ
อาจารย์สันบ่ทนแต่สิซ่อมเด้อ
ครับ
ทากินซีนบ่นี่
บอกครับผมมาตรวจงานเพราะทุกอย่างต้องอลังการครับ อี พี ที่ยี่สิบสี่ต้องอลังการโครงสร้างข้างหน้าเราเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม
อืม เออ อลูมิเนียม
อลูมิเนียมครับ ของแท้นะครับ
ตัวนี้สิเอาขึ้นเทิงพุ่นน่ะ <laughs>
นี่ครับอลูมิเนียมของแท้นะครับอลูมิเนียมครับ
โอ้ยตื่นเต้นเด้เนาะบ่ได้รำใส่เวทีโดนล่ะ
ครับจะเป็นความอลังการคือเวทีเป็นเหมือนเราแสดงงานสดนะครับ
อืม
งานสดแล้วก็บันไดตรงนี้เราพรุ่งนี้จะทำใหม่
อืม
ครับตอนนี้เราจะติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็เป็นก็ขาดเหลืออะไรครับติชมได้ครับ
อืม
เราทุ่มเทเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับท่านโอ้เสียงก็ไม่ได้แต่ว่า
เออ <laughs> ป้านยุงคือหลายแท้ผู้ใดบ่ทันได้มันซื้อบัตรจองตั๋วกับฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อพ่อใหญ่สายัณเราก็สิเต้นหน้าฮ้านอยู่แถวนี้ล่ะพุ่นน่ะ
คุ้มงานครับเมื่อยครับเมื่อยหลายครับ
โอ้ยบ่ได้เมื่อยมาหลายเดือนแล้วล่ะ
ครับผมแต่
เมื่อย
จะไม่นำเสนอครับนี่นะครับอาจารย์สันกำลังทำอะไรก็ไม่รู้
อือฮึไม่รู้ติขณะนี้เวลาตีหนึ่งนะคะทุกคน
ที่นั่งมาบอกครับ
ตีตื่นนึงเลย
ป้าที่นึงว่าไหนยังอยู่พักยังอยู่โอ้ผมสั่งคุ้มงานนี่นี่
เออ
โอ้ครับหาคนคือสันเจ้านี่ยากเลยครับ
อืม
หาคืออาจารย์สันนี่ยากครับ
ยิ้มอย่างเดียว
นี่ครับคือเครื่องเคลื่อนไหวของเรานะครับตอนนี้นะครับ
เป็นหัวหน้าคือบ่ไปปีนนางร้านพู้นน่ะ
ผมปีแล้วหันบไปถ่ายผม
เต้
ผมเมื่อยผมไม่ลงมา
บ่แม่นดอกย่านเหล็กหัก <laughs>
อาจารย์รถดีนะครับรถดีออนทัวร์นะครับตั้งแต่ไปอยู่กับแพรวพราวแสงทองคุณติดตามโอ้เยอะมากเลยครับผม
อืม
คนกดไลค์ประมาณสามพันคนกดรังนี้ประมาณห้าพันคน
อืม <laughs> นี่แหละผู้มีความสุขกว่าหมู่นี่
นี่ครับ
เอ้ย
อาขาว
อาจารย์ขาวสวัสดีค่ะ
ครับ ผม เพื่อนพระเอกว่าอันนี้ก่อนเพื่อนแสดงมีสีเพลงไงครับเดี๋ยว
ฮะ
มีสีเพลงไงครับเดี๋ยว
อู้เออกูสิไปเล่าแสดงมิวสิกเพลงอยู่เด้
โอ้ยโคตรดังเลยครับครับ
ห่วย
หมูเห็ดยังกินยังกินนะครับแล้วโคตรดังไฟ
เออทนดังไฟ <laughs> นี่เป็นบรรยากาศนะคะ
ดังเนี่ย
ทุกคนสิได้โอ้ยสนุกเต้นหน้าฮ้านแล้วเนาะผู้ใดเต้นหน้าฮ้านบัดนี้
หมากูก็ยังกินเนี่ย
สงสัยโค้งก็สิได้ตั้งไปจั่งซี้เลยแหล้วนี่ ทุก อี พี แต่บ่ได้ขนออกขนเข้าเนาะ แต่ว่าก็สิเก็บแหน่แต่ไม่อัดล่ะมันสิผุ
คือว่าหมายถึงว่ากับแต่ที่การปูพื้นคือการใส่อันพรมเลยมั้งครับปูพรมเลยมั้งครับ
บ่บ่พรมก็ได้
อืม โอ้หมุนยาก
แม่นให้เหยียบแป้นแหน่จักงานเหยียบพรมมาหลายงานล่ะ
โอ้ มันจะเหมือนมันจะเหมือนออกงานจริงนะครับเนาะไอ้บ่
แม่น
คือเราจะทำมือไม่เหมือนออกงานจริงนะครับ เวลาฝนตกแล้วก็จะเปียกจริงเห็นไหม
เปียกจริงค่ะ
เปียกจริงโอ้มันไหลฟิวเลยนะครับมันไหลฟิวเลยไหลฟิวไหลฟิว
แม่นได้ฟีลคือจั่งออกงานหอบขนหอบขนแล่นบัดนี้
เวลา มันเหมือนมันเหมือนออกงานจริงโอ้คนเบิ่งโอ้นี่ครับ
ใช่
นี่นะพึ่งฝนจะตกถึงฟ้าจะร้อง เราก็จะไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมนะครับ
<laughs> ฝนตกก็กางร่มเอา
ครับผมเนี่ยมันไหนฟิวครับ
อืมม่วนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
อีพี่นี่หมายความว่าจะแสดงไหมในในรูปแบบนะครับ
ไม่บอกค่ะ
ไม่บอก
แม่นหลากหลายคือเก่าแต่บ่บอกปล่อยให้งงแต่ว่าสิเน้นจวดรอบนี้สิเน้นจวดเน้นม่วน
ปล่อยให้งงเห็นไหมครับ จวดครับ
แม่นจ้าเพลงช้าสิบ่หลายดอกรอบนี้
อือเน้นเน้นเน้นความสนุกสนาน
เน้นจวดเน้นม่วนเน้นเต้ย เดี๋ยวสิจับสายัณห์ซาวใส่ชุดเพชรขึ้นเต้ยนำอยู่นี่แต่ว่าคิดว่าสิหาชุดใส่ให้เลายากอยู่
มันหยาเลยครับตัวผู้ นี่คือความอลังการของนาริตะไลฟ์นะครับ ครั้งที่ยี่สิบสี่ครับผม
อืม
อย่าลืมมาให้กำลังใจซื้อบัตรได้นะครับนี่
ซื้อบัตรจองตั๋วรีบๆเลยนะคะตอนนี้ยังทันนะจ๊ะนะจ๊ะ
อย่าลืมมาให้มาลัยนะครับ อาจารย์สันนะครับ
อ่าอ่า เอฟ ซี อย่าลืมให้มาลัยทีมงานเห็นไหมเนี่ยอาสายันเศร้าเฮ็ดงานเดือกเดือนนี่นะบ่ได้อยู่ได้นอนนี่พี่น้องโอ้ได้เงินทิปสุรอบตัวนั่นน่ะทีมงานน่ะ
อาจารย์สันสมก็เลยกินนะครับเพราะว่ากลางวันบ่ได้ยืนตกกลางคืนบ่ได้นอนให้เราแน่นอนของเราอยู่
อืม กลางวันบ่ได้ยินกลางคืนบ่ได้นอนกลางคืนบ่ได้นอนเพราะว่าบักหิวเห่าเอ็มเอ็มสิมาตั้งเวทีซอยเพิ่นบ่เอ็มสิมาตั้งเวทีเห็นบ่หมอลำยุคโควิดนะคะเราก็ต้องดิ้นรนกันไปนะคะทุกคนเฮาก็เฮ็ดนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดในในรั้วบ้านเฮาแล้วก็เราไม่ได้เปิดเสียงดังเราก็เปิดมันไม่เปิด พี เอ นะคะเราเปิดเหมือนที่เราซ้อมนะคะ
เออจะตั้งก็ตั้งไว้ก็จะ